เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเต็กกี้อีกแล้วนะครับอ่าในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาติดตั้งโปรแกรมอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Adobe Acrobat Reader นะครับอ่าเจ้าตัวนี้เราจะใช้อ่านไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็มันสามารถทำการ search ในช่องค้นหาที่เป็นคำของเราได้นะครับ ผมก็เลยจะเลือกติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ในการอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ก็ให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็ไปที่ Google Chrome นะครับ อ่าแล้วก็ในช่อง search ค้นหานะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Adobe Reader ได้เลยนะครับ เราจะเข้าไปที่หน้าลิงก์ที่เป็นของ get adobe dot com นะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อที่เป็น Download Adobe Acrobat Reader Free PDF Viewer นะครับ เราจะเข้ามาสู่หน้าดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งในการดาวน์โหลดผมจะไม่ดาวน์โหลดที่เป็นปลั๊กอินโดยรวมนะครับ อ่า เราจะเลือกดาวน์โหลดที่เป็นหัวข้อย่อยตรงนี้นะครับ ที่เป็น More Download Option นะครับ หากใครที่ทำการดาวน์โหลดลงบนเครื่องของตัวเองอยู่แล้วนะครับ เขาจะมีป๊อปอัพที่เป็นระบบปฏิบัติการภาษาแล้วก็เวอร์ชันที่เราจะใช้นะครับ แต่เราก็ยังมีทางเลือกในกรณีที่เราจะไปติดตั้งลงบนคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับ เราก็สามารถเลือกระบบปฏิบัติการ System ของเราได้นะครับ อ่า อย่างเช่นแบบนี้ใครที่จะติดตั้งบน Windows เจ็ด Windows แปด นะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Mac โอ เอส นะครับ แล้วก็ในส่วนของภาษาที่เราใช้นะครับ อ่า เสียดายจริงๆนะครับ ที่เขาไม่มีภาษาไทยให้เรานะครับ ผมก็เลยต้องเลือกเป็นภาษาอังกฤษไว้แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เลือกเวอร์ชันสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ใครที่ใช้ หกสิบสี่ บิต ก็จะมีวงเล็บ หกสิบสี่ บิต ให้เราข้างหลังตรงนี้นะครับ ใครที่ใช้ สามสิบสอง บิต นะครับ เราก็เลือกตัวล่าง อ่า ตรงนี้ไปนะครับ ต่อมาเราจะมีในส่วนของ Add-on เสริมเข้ามานะครับ ตรงนี้จะเป็นโปรแกรมสแกนไวรัสของ เอ็ม ซี Free นะครับ ตัวนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆ เมื่อดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ เครื่องหลายๆเครื่องอาจจะมีปัญหาในด้านของเครื่องช้าอะไรพวกนี้นะครับ อ่า เราจะต้องการเพียงแค่โปรแกรมเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ เท่านั้นนะครับ อ่า โปรแกรมป้องกันไวรัสเราไม่ต้องการเราก็ติ๊กถูกออกไปนะครับ checkbox ก็จะเป็นว่างๆแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกที่ดาวน์โหลด Acrobat Reader นะครับ อ่า เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ตอบ Yes นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็รอเครื่องของเราทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ อ่า หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นสถานะที่เป็น Compile นะครับ แล้วก็กด Finish ไปได้เลยนะครับ อ่า ตอนนี้เขาจะเด้งมาที่หน้าเว็บของ Adobe นะครับ ตรงนี้เราก็ปิดไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวผมจะปิดทิ้งออกไปก่อนนะครับ อ่า เมื่อเราปิดลงไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เราจะมี Adobe Acrobat ขึ้นมานะครับ อ่า เราก็ลองเปิดขึ้นมาดูนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างโปรแกรมของเขานะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็น Adobe Acrobat Reader ที่เป็นตัวธรรมดานะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะใช้โปรนะครับ เขาจะมีให้เราทดลองใช้ได้ เจ็ด วันนะครับ แต่สำหรับตัวธรรมดาเราใช้อ่านเพียงแค่ไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ค้นหาคำบางคำเท่านั้นนะครับ เราก็ใช้ตัวธรรมดานี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับตัวโปรนะครับ เราสามารถทำไฟล์ Image ออกมาได้นะครับ โดยการทำ Export ไม่ว่าจะเป็น Word Excel นะครับ หรือว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพ เราก็สามารถนำออกมาใช้งานได้นะครับ อ่า อันนี้นะครับก็เป็นสำหรับตัวฟรีนะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นการติดตั้งโปรแกรม Adobe Acrobat Reader สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟล์ที่เป็น .pdf ในกรณีที่เรายังเป็นการเปิดด้วยโปรแกรมอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Google Chrome นะครับ หรือว่าจะเป็น อ่า โปรแกรม พี ดี เอฟ ที่ไม่ใช่ของ Adobe นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามีวิธีแก้นะครับ โดยทำการกดขวาที่ไฟล์นะครับ อ่า เลือกที่ Property นะครับ ให้เราเลือกที่ Change ตรงนี้นะครับ อ่า เราก็เลือกที่ Default App นะครับ ให้เป็น Adobe Acrobat นะครับ บางคนอาจจะเป็น Google Chrome นะครับ Microsoft Edge อะไรพวกนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนให้เป็นของ Adobe Acrobat เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ Set Default ได้เลยนะครับ Apply โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเราลองเปิดขึ้นมาดูนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ของเรานะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม สำหรับวันนี้ผม Tergky ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ